สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานฤดูหนาวนะจริงๆมาจัดมาหลายวันแล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรกของเรา วันนี้ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ทำงานจนแบบว่าแบบไม่รู้เลยหัวจะยุ่งๆเลยนะเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็อากาศหนาวมากจริงๆปีนี้คือแบบว่าบรรยากาศเข้ากับบรรยากาศเลยอากาศหนาวดีครับแต่ไปดูของกินกันก่อนดีกว่า ทุกคนได้มาแล้วอย่างแรกกับร้านโคตรเกี๊ยวจริงๆเราเคยไปรีวิวร้านนี้แล้วถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวไปดูดูคลิปจริงๆเคยไปที่นี่แล้ว ตอนแรกบอกว่าจะดูของกินก่อนแต่พอดูไปดูมาแล้วคือของมันเยอะมากแล้วก็เลยแบบดูตามนู้นตามนี้แต่ว่าตอนนี้เห็นโซนในข้างหลังปะมันเป็นแบบมีเกมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีเกมอะไรเล่นบ้างสนุกสนุก เอาจริงๆอ่ะ ถ้ามันร้อนนะแล้วแบบว่าชีสมันเยิ้มๆนะมันจะอร่อยกว่านี้ ปากมันเลย เป็นไงบ้าง
เหมือนร้านเหมือนร้านที่ตึกที่ตึกวันที่เราไปวันนั้นเลยคล้ายๆกัน
อืม ขอชิมบ้าง ทุกคนร้านอยู่ข้างหลัง แล้วความที่ว่ามันแบบมันเป็นเกล็ดแล้วแบบเป็นเกล็ดละเอียดมากอร่อยชื่นใจ
มันก็เลยไม่เจือจางกับน้ำแข็ง
อืมใช่ใช่ มันเป็นเกล็ดละเอียดอะนะอร่อยมากเลย
เดี๋ยวเดินไปดูชุดเจ๊แขก
หม่าล่าอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังเห็นว่าคนต่อแถวรอเต็มเลยดูน่ากินเหมือนกันนะ ทุกคนอันนี้หมูแจ่วเนื้อแจ่วมาสิบบาท คือเรามาช้าไปตอนนี้เนื้อหมดแล้วเหลือแต่หมูแล้วเขาก็มีผักให้ด้วยนะคือเราก็ซื้อเราก็ใส่ผักเติมผักได้ อันนี้เขาใส่แก้วมาแบบนี้ดูน่ากินมากเลยชิ้นใหญ่มาก อร่อยมากเลย ก็เอาไว้มาอีกมาดูอีก คือเดินไปเดินมา นี่แบบว่า มาอยู่ใน มาอยู่ในแบบ ในดงของเล่นยังไงก็ไม่รู้ครับ มีเกมเมื่อกี้เราก็เดินดูเกมแต่เราคิดว่า วันนี้ความตั้งใจคือมากินหาร้านกินต่อดีกว่าแต่ตอนนี้ก็แบบว่าเริ่มอิ่มแล้ว ดึกแล้วด้วยแหละเราก็รู้สึกว่ามันอิ่มไวอะ คนคอแห้งมากเลยน้ำอ้อยแก้วละยี่สิบบาทเอง เย็นเจี๊ยบชื่นใจ อยากกินมากน่าลองกินมากแต่ว่า เมื่อยขาแล้วอยากกลับบ้านไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องคือกินอิ่มแล้วกินอิ่มแล้วเราก็อยากกลับบ้านแล้ว ใช่หรอ ทุกคนว่าจะกลับอยู่แล้วแล้วก็มันมีเป็นเหมือนแบบว่าโซนจัดญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ว่าเขามีเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานด้วย คนวันนี้พอแค่นี้ก่อนกลับบ้านแล้วเมื่อยขา เมื่อยขาเราต้องกลับบ้านจริงคืออิ่มมากแล้วกินอะไรต่อจากนี้ไม่ได้แล้วแล้วก็ดึกมากแล้วด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ